สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ สิพามาเมือง หลังจากเราตัดข้าวไปแล้วได้สองอาทิตย์เนาะ นะครับตัดไปวันที่หนึ่งสิงหามื้อนี้วันที่ สิบหก สิบหกสิงหา นะครับว่าข้าวมันงามปานใด มันใส่ได้บ่เป็นตาตัดบ่ นะครับ ตัดแล้วมันดีจังใดเนาะมาเมืองครับ เมืองเนาะนี่เนาะ หลังจากที่เราตัดไปแล้ว สองอาทิตย์ ครับเขาก็จะขึ้นมาสอดโผล่น้ำขึ้นมาแบบนี้แหละ ครับ มันก็จะกำลังสิแตกกอ มันยืดขึ้นมาแล้วก็สิแตกกอครับถ้า จักน้อยน้ำลดลง ก็สิพอดีละแตกกอเนาะ นะครับสังเกตว่าหญ้ามันจะเกิดบ่ทัน หญ้ามันจะขึ้นบ่ทันกับเขาเนาะ หญ้าตัวเนี้ยถ้าเราบ่ตัด ช่วงแรกเนาะเราบ่ตัดมันสิล้มทับเขา ครับสิล้มทับเขา นั่นสังเกตมึงนี่คือว่าหญ้าห้างกาย ครับ พอตัดแล้วมันก็ขึ้นมาขึ้นมาอยู่แต่ว่าเขาก็ขึ้นมาแซมขึ้นหญ้าตัวนี้มันก็สิลดลงจักหน่อย นะครับแต่ก็ขึ้นมาคือเขานั่นแหละนี่สังเกตมึงมองในน้ำท่วมบ่ถึงมันก็ขึ้นมา แต่ว่าหญ้าก็จะแซมขึ้นมา หญ้าในอื่นบ่มีเนาะต้นเขาก็จะขึ้นมานะครับ มองมันเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยมันเป็นเอียด บ่ค่อยเกิด ครับ นี่หน้านี่งามให้นี่งามได้นี่ อ่าอีกประมาณ สองสามอาทิตย์นี่มันก็จะแตกกอขึ้นกันอึบเลยล่ะ มึงเอานี่แต่ต้นคอ เนาะ ที่นี่จะพาไปมึงหน้าที่บ่ตัด อยู่ข้างๆกัน อ่าเพิ่นบ่ได้ตัดเนาะ นี่ยังงามเลยครับนี่ตัด สองอาทิตย์ ข้อดีก็คือกำจัดหญ้า กำจัดโรค นะครับบ่มีโรค อันนี้ แต่ว่าแก่กันแท้อย่างมองน้ำท่วมครับมันบานขึ้น มันบ่เกิด สิมาสามมาบุ <laughs> เอออาจจะมาสามอยู่มันกวงง่ายปวดตัวนี้ นะครับแล้วมัน ฝนตกมาน้ำมาขังอยู่นี่ น้ำบ่บกเสียมันเลยบ่เกิดนะครับบางคนก็มา เกิดมาอย่างกับมามาจับกบ เพิ่นมาจับกบมายำก็บ่เกิด อันนี้หน้าข้างกันครับที่เพิ่นบ่ตัด นี่ บ่ตัดเนี่ยหญ้าหางกามันก็จะล้มทับเขาแบบนี้แหละ แต่ว่ามันก็จะเบิดอายุไปหญ้าหางกาเนาะเขามันก็สอดขึ้นมาอยู่ สอดก็จะขึ้นมาแทนอยู่ บ่ตัดก็ดีกันเขามันได้แข็งแรงครับ เขามันแตกกอเริ่มแตกกอ แต่ว่าคำว่าตัดกับหญ้าแบบนี้แหละ หญ้ามันแซงแบบนี้ ตัดก็เป็นแบบนี้ ครับ ตัดเป็นแบบนี้ จักหน่อยมันจะขึ้นมาแซมก็สิงามคือกันแหละครับ สิแตกกองามคือกันเนาะแข็งคือกัน อันนี้กำลังอ่อนๆอยู่สองอาทิตย์หลังจากตัดไป โอเคครับก็พิจารณาเบิ่งพี่น้องว่า ตัดดีหรือบ่ตัดดี เนาะ ตัดก็ดีคือกำจัดหญ้ากำจัด เชื้อโรคกำจัดแมง เพลี้ยพวกนี้กำจัดได้ ตัดเนาะ แต่ว่าตัดก็ต้นเขาก็ที่บ่ได้หยุดชะงักการเจริญเติบโตก็ยังแข็งแรงอยู่ แต่ว่าข้อเสียคือมีแมงมี หญ้า ทับถ้าหญ้ามันหลายนี่มันก็ทับเขา เขามันก็จะเกิดน้อยแซงขึ้นบ่ได้เนาะแต่ว่าหญ้ามันก็อายุน้อยกว่าเขาอยู่แล้ว นะครับถึงอายุมันมันก็ตาย เขาก็ขึ้นมาแซมมาคือเก่า เนาะก็พิจารณาเบิ่งว่าถ้าตัดแล้วข้อดีจั่งใดบ่ดีจั่งใดก็ลองไปพิจารณาเบิ่ง นะครับ ต้นทุนก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีกมานิดนึงหน่อยเนาะตัดนี่เนาะ ตัดเองก็บ่เป็นหยังดอกครับเจ้าแรงตัดได้บ่เป็นมีปัญหาเพิ่มแต่ค่าน้ำมัน แต่ตัดเองนะค่าแรงก็จะคิดเอาตัวเนาะ ครับผมขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้